ครับ วันนี้เราจะมา แก้ปัญหา ของเครื่องตัดหญ้า ที่เราเจอ อยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า อาการของเครื่องคือลูกค้าแจ้งว่าตัดไป 20 นาทีแล้วมันดับ มันวอดดับ มันไม่มีกำลังเลยนะครับ เราก็ <coughs> เช็คทั้งหมดละจนปรากฏว่าก็คือว่า ฝาถังน้ำมันนะครับ มีปัญหาตรงฝาถังน้ำมัน เนื่องจากว่าเวลา สมมติว่าฝามันปิดสนิทเนี่ย เครื่องยนต์ทำงานเนี่ยมันก็จะดูดน้ำมันดูดจนข้างในมันเป็นสุญญากาศมันไม่ไหวที่จะดูดขึ้นนะครับ น้ำมันก็ดูดไม่ขึ้น เครื่องก็เริ่มไม่มีกำลัง วอดและจนสุดท้ายคือดับ แต่ถ้าเขาแยกน้ำมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็สตาร์ทติดได้ระยะหนึ่ง เท่านั้น เพราะอากาศข้างในถังหมดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วปกติเนี่ยญี่ปุ่นก็จะมี2แบบก็คือฝาถังจะมีรู นะครับฝาถังจะมีรู ซึ่งวันนี้ถ้าผมเจาะรูไปก็แก้ปัญหาได้เช่นกัน แต่ว่าโอกาสที่เวลาเขาเอียงเครื่องอย่างเงี้ยน้ำมันมันก็จะออกตรงรูฝาก็ค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็เลยจะแก้ปัญหาโดยวิธีการเราใส่วาล์วเข้าไปในถังเอา ใส่วาล์วแบบไหน ใส่วาล์วแบบนี้ครับ นี่วาล์วแบบนี้ นะครับ โดยการที่เราจะเจาะถังเพิ่มอีก1รูนะครับ แล้วก็จะมีตัว เขาเรียกอะไรยางอุด นะครับ อุดถังแล้วก็ตัวนี้ใส่ลงไป เพื่อเพิ่มวาล์วตัวนี้ วาล์วตัวนี้มันจะมีหน้าที่คือดูดลมเข้าทางเดียว เข้าทางเนี้ยนะครับ ไม่สามารถดันลมออก ข้างนอกได้ นะครับ นั่นหมายว่า มันจะแก้ปัญหาได้ดีกว่า ที่เราต้องเจาะฝาก็ทำได้ครับ เจาะรูนิดนึงเพื่อให้อากาศมันเข้าไปข้างใน นะครับ พอมันมีอากาศโฟไหลเวียนอยู่ในเนี้ย อาการของปัญหาก็จะไม่มีนะครับ ที่ว่าจะดูดน้ำมันไม่ขึ้น อันนี้เราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการเจาะรูอย่างนี้เดี๋ยวผมจะแกะเลย นะฮะ เจอส่วนใหญ่เจอในมากีต้าในโรบินนะครับ ไซส์เล็กๆ บางท่านก็ เปลี่ยนคอยเปลี่ยนคาบูเปลี่ยนอะไรไปแล้วจริงๆปัญหามันอยู่ตรงเนี้ย ปัญหามันอยู่ตรงน้ำมัน ไม่มีในถังเฮ้ยอากาศไม่มีในถัง ไม่ใช่น้ำมันสิอากาศไม่มีในถัง นะครับทำให้ เอ๊ะทำไมไม่เจอหัวน็อต ก่อนนะ ทำไปพร้อมๆกันเลย ผมจะเจาะรูมัน ผมจะเจาะรูมัน เดี๋ยวหาอะไรมาแงะน็อตก่อน ใส่วาล์วมันก็จะช่วยได้ครับมันจะช่วยได้ น้ำมันก็จะไม่กระชอกด้วย วาล์วพวกนี้ก็มีขายนะครับตามร้านขายเครื่องเกษตรทั่วไปแหละมันไม่แพง นะครับวาล์วพวกนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ถังก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะเจาะตำแหน่งเนี้ยนะครับ ปึ๊บ เรามาเจาะถังกันนะครับ นี่ผมก็ใช้สว่านเบอร์ อะไรเนี่ย 8.5 ก็น่า จะได้นะ 8.5 เดี๋ยววัดขนาดนี่ก่อนลูกยางก่อน น่าจะได้ เราต้องให้มันเล็กกว่าลูกยางนิดนึงอ่ะ ผมจะเจาะตำแหน่งนี้นะ เจาะตำแหน่งนี้ ทะลุแล้ว จากนั้นเราก็ ใส่นี่ลงไป ฟืดปล่อยไว้อย่างนี้นะครับปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอานี่ใส่ไว้อย่างนี้ ให้ควงมาดันเข้าหน่อย ควงมาดันเข้าหน่อย ต้องระวังนะครับแทง แรงๆนี่ขาดนะครับ ค่อยๆค่อยๆให้มันเข้าล็อกมัน เนี่ยเข้าละ นี่ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเป็นอันเสร็จสิ้น ทีนี้ ฝานี่ก็ไม่ต้องเจาะนะฮะปล่อยให้มันตันไว้อย่างนี้เลยเดี๋ยวมันจะดูดลมเข้าทางวาล์วนี่เองนะครับ นี่คือการแก้ปัญหาของอาการตัดไป20นาทีแล้วดับ เกิดจากฝาถังน้ำมันมันตันนะครับ มันตันจริงๆมันก็จะมีวาล์วแหละเนี่ยมันจะมีวาล์วของมันอยู่แต่ว่ามันไม่น่าจะใช้ได้แล้ว หรือไงก็ไม่รู้นะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบเสร็จแล้วก็จะไปลองตัดดูนะครับผมจะไปตัดหญ้าหนาๆเลยเพื่อให้พี่ๆได้เห็นว่าเครื่องไซส์เล็กๆนะครับไซส์เล็กเลยนะฮะนี่เป็น ขนาด 020 นะฮะ20 cc เนี่ยมันตัดหญ้าหนาๆสูงเท่าอกเข้าไหมนะครับแล้วมันจะดับอีกไหม20 นาทีตามที่เจ้าของเครื่องเขาแจ้งมาว่า20 นาทีแล้วดับเลยนะครับก็ตรวจเช็คแล้ว น้ำมันไม่มีในถังเลยแล้วบางท่านก็เติมน้ำมันแบบเต็มคอเลยนะครับเต็มคอก็มีโอกาสที่ น้ำมันจะไม่ขึ้นคาบูก็สูงนะครับ พอเปิดฝาถังนั่ง ปุ๊บ มันจะดังฟึบ นั่นคือ มันไม่มีอากาศในถังเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ ที่ผมจะไปลองตัดนะครับเดี๋ยวขอประกอบก่อน โอเคครับ เป็นไงครับ เดี๋ยวดับเครื่องยนต์ก่อน นี่เรามาทดสอบกับมากีต้า MEM201S นะฮะ กับหญ้านั้นหนา จริงๆ ก็ผ่านแล้วแหละตอนนี้ผ่านแล้วแหละนะครับเรื่องของดับไม่มีละ แล้วผมก็อยากจะลองด้วยว่าอีกเครื่องเล็กๆเนี่ยมันตัดเข้าไหมผมใช้ใบเก่าของญี่ปุ่นนะฮะ ผมใช้ใบเก่าของญี่ปุ่นนะใบที่ เป็นสนิมแล้วก็เนี่ยหญ้านั้นหนา รกๆหน่อยนะทางเข้าบ้าน ครับนี่เรียบร้อยอุปกรณ์การ ตัดชุดตัด ผมทราบครับผมไม่พร้อมและ ไม่ควรเป็นตัวอย่างที่ดีด้วยซ้ำ แต่ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ยเราให้ทีมงานไล่ดูแล้วมันไม่มีเศษแก้วเศษอะไรทั้งนั้นผมก็ตัดสูงเห็นไหมตัดสูงให้มันเหนือหินเพื่อไม่ให้มันกระทบกับหินเพราะเราไม่มีชุดป้องกันขนาดนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับเพียงแต่ว่าเราอยากให้ทราบนี่เห็นไหม กิ่งกระถินเข้าหมดเลยเห็นไหม ญี่ปุ่นมันอึดมันทนนะครับ ใครที่บอกโอ้ยเครื่องเล็กมันตัดไม่เข้าเนี่ยผมลองให้เห็นแล้วนะครับ หญ้ามันไม่ใช่หญ้าปกตินะครับหญ้าเป็นหญ้าอะไรไม่รู้เนี่ยผมเรียกไม่เป็นหรอก หนาๆเลยนะครับแล้วแบบ แน่นๆเลยนะฮะเราก็กวาดออกให้หมดเลย นะถ้าได้ใบคมๆกว่านี้นะ ตัดสนุกแน่นะครับ ตัดสนุกแน่นอนนะครับ อันนี้เราก็มาทดสอบเครื่องให้ดูว่า เจ้า มากีต้า MEM ที่เราทำไปนะฮะ MEM ที่เราทำไป นี่ MEM ที่เราแก้ปัญหาเรื่องของ ฝาถังนะตัดสนุก นี่ใช้ใบเก่าจากญี่ปุ่นนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกท่านนะครับและขออภัยเป็นอย่างสูงกับชุดตัดด้วยวันนี้ไม่พร้อมนะครับก็ ขอบคุณครับพี่ๆทุกท่านที่ติดตามกันมานะครับ ก็ไว้มีโอกาส ได้อุดหนุนกันนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ